สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้บ่าวลภพามาเบิ่งบอนไซครับ ต้นไม้แคระ ต้นไม้น้อยครับ งามๆ พี่น้อง หลายต้นอยู่ครับ อันนี้เป็นต้นมะขามครับ อันนี้อยู่วัดครับผม อยู่วัดเพิ่น วัดป่า พุ้น กุฏิ กุฏิหลังหนึ่งอยู่เทิงข้างบนพุ้นครับ แถวๆ ไปทางพุ้นก็มีกุฏิอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นป่าบ่เห็น เป็นอยู่หน้าหิน หน้าผา ทางนี้ก็มีคือกันครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผมที่ติดตามครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครับ